สวัสดีครับ นี่คือ insight News เปิดเม้นชาวเน็ตวิจารณ์ชุดลิซ่าใส่ไปพระราชวังบักกิงแฮม ลิซ่า BLACKPINK ทำให้ชาวเน็ตเกาหลีตกตะลึงด้วยตัวเลือกแฟชั่นที่ไร้ที่ติของเธอ ในฟอรัมออนไลน์ชาวเน็ตไม่สามารถหยุดพูดคุยเกี่ยวกับชุดสุดสวยงามของลิซ่า BLACKPINK จากงานเลี้ยงของรัฐบาลเกาหลีใต้และสหราชอาณาจักรที่จัดขึ้นที่พระราชวังบักกิงแฮม ภาพที่โซเชียลแชร์ยกย่องเซนส์แฟชั่นที่ไร้ที่ติของลิซ่าโดยระบุว่าเธอไม่เคยล้มเหลวในการเลือกชุดที่สมบูรณ์แบบสำหรับงานใดๆก็ตาม ด้านชาวเน็ตและแฟนๆต่างเห็นพ้องต้องกันว่าลิซ่าเอาชนะตัวเองด้วยตัวเลือกแฟชั่นของเธออย่างสม่ำเสมอ ตัวอย่างเช่นลิซ่าดูงดงามมากเมื่อวานนี้ สไตล์นี้เหมาะกับลิซ่าที่สุด ผมสีดำสนิทของเธอ กับความเรียบหรูของชุดที่เป็นความสมบูรณ์แบบ ฉันได้ยินมาว่าแฟนๆต่างชาติชอบชุดของเธอ แต่แฟนๆในประเทศบางคนแสดงความคิดเห็นว่ามันดูมากเกินไป ถามจริงมากเกินไปตรงไหน มันน่าทึ่งออก ฉันบันทึกภาพเหล่านี้ แม้ว่าฉันจะไม่ใช่แฟน ฉันแน่ใจว่าเธอจะดูสวยงาม แม้ว่าจะอยู่ในชุดวอร์มและกางเกง ทั้งนี้ลิซ่าได้สวมชุดแบรนด์ของไทย อาสวาเข้ารับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จักรวรรดิบริติชอีกด้วย เรียกนับเป็นอีกหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ของวงการ Kpop และเป็นอีกหนึ่งความภูมิใจของประเทศไทยอีกด้วย อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ